สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me วันนี้เป็นวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ อาจารย์รักษ์ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่ได้กดไลค์กดแชร์มาให้กับอาจารย์นะคะ ขอบคุณมากๆ เอาละค่ะเรามาดูกันค่ะว่าดวงชะตาคนที่เกิดวันอังคารวันพฤหัสบดีก็วันเสาร์เนี่ย วันนี้ดวงดีในเรื่องของการงานนะเพราะว่าการงานของเราเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เจริญเติบโตขยับขยายนะคะ แล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่กำลังเจรจาต่อรองเรื่องงานอยู่ วันนี้ได้ผลดีค่ะ ส่วนการเงินเนี่ยยังหมุนคล่องนะ แต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายที่ตามอำเภอใจสักนิดนึง เพราะมันจะทำให้เดือดร้อนภายหลังได้ สำหรับดวงคนที่เกิดวันพุธวันอาทิตย์แล้วก็วันพุธกลางคืนเนี่ยค่ะ วันนี้ดวงดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะรวมถึงการติดต่อเรื่องเงินทองด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ขอเครดิตขอสินเชื่อนะคะทำการกู้ยืมต่างๆ วันนี้ถือว่าได้ผลดี เรื่องงานค่ะ เหมาะกับการนำเสนอสินค้าให้กับลูกค้านะ แล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่กำลังที่คิดจะ เสนอโครงการงานใหม่ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย วันนี้คุณจะได้รับการตอบรับอย่างดีค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพสำหรับสีมงคลวันนี้ค่ะ ให้ใช้สีน้ำเงิน สีแดง สีเทา แล้วก็สีน้ำตาล แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่จะประจำอยู่กับเราในรอบสัปดาห์นี้นะ ก็จะมีหลวงพ่อปากแดงค่ะ อันนี้บอกได้เลยค่ะ เน้นเรื่องของโชคลาภโดยตรง หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยนะคะ จะเน้นในเรื่องของใครก็แล้วแต่ที่มีอุปสรรคปัญหาไปขอพรกับท่านได้เลย พระแม่รัศมีแล้วก็ปู่ฤาษีแล้วถ้าเกิดเราชอบสวมใส่เครื่องประดับนะคะ ที่จะเสริมดวงให้เป็นเครื่องประดับที่เป็นสีเขียวนะคะ จะเป็นหยกก็ได้นะคะ มรกตเขียวส่องเลยแล้วก็เครื่องเงินค่ะ หาสวมใส่ติดตัวไว้เลยนะ จะดึงดูดในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภ คนที่เกิดในวันนี้นะ หรือเกิดในเดือนกุมภาค่ะ แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยนะคะ ในวันนี้นะ เน้นเรื่องของการสมทบทุนนะคะ บริจาคทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับทุนการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรแล้วก็การเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เพราะว่าตรงนี้อานิสงส์ที่เกิดเนี่ย นอกจากทำให้ชีวิตเราสว่างไสวแล้ว อุปสรรคต่างๆ ค่อยๆหมดไปแล้วเนี่ย ยังทำให้เราค่ะมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงาน คนรอบข้างเมตตาเราให้การอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือเรา อาหารค่ะจะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระเนี่ย จะต้องมีส่วนผสมของถั่วงอกอยู่ในอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นเคล็ดนะมันจะทำให้หน้าที่การงานการเงินของเราเนี่ยเติบโตนะคะอย่างรวดเร็ว มาถึงช่วงของการดูตัวเลขค่ะว่าเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้าง ในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 568 แล้วก็ 16 รอบนี้ตัวเน้นเลข 8 เข้ามาในหลักหน่วยบนค่ะ แล้วก็ยังเข้ามา 2 ตัวบนตรงๆของชุดจับคู่นะคะ ก็คือเลข 68 ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 775 แล้วก็ 06 รอบนี้ตัวเน้นเลข 7 เข้ามาทั้งหลักร้อยบนแล้วก็หลัก 10 บนค่ะแล้วก็ยังเข้ามา 2 ตัวบนตรงๆเลยนะคะ ของชุดจับคู่ก็คือเลข 75 มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ รอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 2 เลข 4 เลข 9 เลข 0 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 2 ชุดจับคู่ 31 35 36 37 38 12 52 62 72 82และในช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 0 เลข 4 เลข 6 เลข 3 เลข 5 เน้นไปที่เลข 0 กับเลข 4 ชุดจับคู่ 0 1 0 2 0 7 0 8 0 9 1 4 2 4 7 4 8 4 9 4 แล้วในช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 3 เลข 5 เลข 6 เลข 2 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 3 ชุดจับคู่ 1 0 1 4 1 7 1 8 1 9 0 3 4 3 7 3 8 3 9 3 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันนี้เลยนะคะ ทุกท่านช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วอย่าลืมค่ะ มีโอกาสหมั่นทำบุญทำทานนะ อันนี้ส่งจะทำให้ชีวิตราบรื่นมีโชคลาภกัน พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ